ท่านเห็นหรือเปล่า เนี่ยข้างบนนั้นท่านเห็นหรือเปล่าคนยิงกันอ่ะ
ใครวะนะ ใครอะ โหดแท้เอาจะไปยิงกันบนหลังคา
คอปเปอร์หรือเปล่า
ท็อปเปอร์ ใครคือท็อปเปอร์
เขาไปยิงเขาไปอยู่ไหนอะ
ใครคือท็อปเปอร์
ไม่อยู่ข้างบนนะเห็นหรือเปล่ายิงกันตะกี้อ่ะ
อ้าวเหรอ
ลินรักษาอยู่หรือ
ใช่ค่ะ เหลืออันนึงพอดีอะ
อ๋อเออ ไม่ว่ากำลังจะให้เลย เมื่อกี้เห็นคนเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่เห็น
คนเมื่อกี้ที่เขาเดินมาใส่ผ้าปิดปากด้วยอะ
ใช่
เกือบยิงแล้วอะ
ฮะ
เออมีผ้าพันแผลหรือเปล่าอ่ะ
มีท่าน ขอ
ห้ามเลือดก่อนเลย
ขอสักสามสี่ชุดก็ได้ครับสี่ชุดครับ
สี่ชุด สิบสองชิ้นนะ
ใช่ครับ น่าจะต้องใช้บ่อยอะ
เอาไปทำอะไรล่ะ
ขอมาตามล่าพวกข้าที่ตั้งแต่ที่นู่นไงท่านตั้งแต่ที่ข้าวโพดอะ
ใครตามล่าเจ้าหรือ
คอปเปอร์ท็อปเปอร์
อ๋อมันทำตามล่าเจ้าทำไมอ่ะ
ข้าอยู่กับโนแมนไงเขามีเรื่องกับโนกับโนแมนกับท่านดัตอะท่าน ที่ที่ไร่ข้าวโพดอะ
เจ้าไปโดนอะไรมานี่ยิงเลย
ใช่ใช่ท่าน
คนเมื่อกี้ ใส่ผ้าปิดมันใช่คนใส่ผ้าปิดปากหรือเปล่าได้ยิงเจ้าเหรอ
ข้าดูไม่ทันท่านเขามาแล้วเขายิงเลยท่าน
เมื่อกี้เนี่ยมีคนนึงเดินเข้ามาโรงหมอบอกให้เขาถอดผ้าปิดปากเขาไม่ยอมถอดฉันเกือบจับมัดแล้ว
น่าจะใช่ท่าน
อืมระวังตัวด้วยอ่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ
ว่าถ้าเจ้ามีกระเป๋าแล้วเจ้าก็หมดเดี๋ยวเดี๋ยวฉันต้องเปิด
ข้าข้า ใส่ลูกปืนในนี้ได้ไหม
เออใส่ได้แต่อย่าเพิ่งเอาออกมานะ เออ
โนแมนเข้ามานี่ก่อน
ไม่เอา เมื่อกี้กลุ่มมันทั้งหมดเลย
มาเหรอ
ท่านรู้ยัง
ยังยัง
เมื่อกี้กลุ่มมันหมดเลย
ใช่เหรอ
ไอตัวเล็กๆที่ปิดปากอ่ะมันนั่นแหละมัน
เอาเหรอ
เอ้ยเอ้ยกรุณาถอดผ้าปิดปากด้วย
ใช่กลุ่มมันมามันมันอยากรู้ไงว่าเราเก่าแค่ไหนอะ
แล้วแล้วมันไปไหนหมดละ อ่าแล้วมันไปไหนหมดละ
มันไปหมดแล้วนายหญิงมันไงเห็นไหมที่พวกข้าพูดว่ามันน่าอายมากเลย
อ๋อ
พวกข้ารู้แล้วกับจอนนะข้าพิมพ์บอกในดีซีนอกแล้ว
โนโนแมนเข้ามาในร้านก่อนดีกว่า
ข้าพิมพ์เปิดเปิดเปิด
เอาเข้าทางไหนวะเนี่ย
มานี่ เมื่อกี้กลุ่มมันหมดเลยทุกคนเลยใช่
ใช่ไหม ข้าว่าแล้วแม่งตามเข้าไปในโรงหมอด้วย
ใช่ใช่เราข้าก็เลยบอกให้จอนเนียนๆจอนก็รู้แล้ว
อ่าแล้วท่านอีกคนหนึ่งอ่ะ
นั่นแหละโจโจก็รู้แล้ว
เออเออโจโจอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไอ้ร้านเสื้อผ้าแต่งแต่งตัวอยู่
อ๋อ
ข้าก็เลยพูดแทงไปไงว่ามันก็น่าอายอย่างเงี้ยนายหญิงมันขี่ม้าตัวผู้หญิงไงแครีนอะไรน่ะใช่
อ่า ใช่ไหม ไอ้
แต่เขาก็พูดดีนะพวกเนี้ยแต่
คนเดียว คนเดียวกันกับไอ้คนที่ยืนอยู่กลางถนนปะ
ไม่น่าจะใช่วะ แล้วแม่งรู้ได้ไงว่าเรามานี่วะ
มันต้องมีคนอยู่ในไร่ข้าวโพดอยู่แล้ว
แล้วแม่งซัดท่านด้วยนะ
โอ้ยยิงไม่ทันเลย
แล้วไอ้ที่มาคุยกับข้ามันว่ามันก็ ท่านเห็นไอ้ตัวเล็กๆที่ใส่ผ้าผ้าพันผ้าพันปิดปากไหมนั่นแหละไอ้นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้ท็อปเปอร์
เอาเหรอ
ใช่
เออยังไงวะเนี่ยแล้วเราไงต่อ
เราก็เดี๋ยวมันมันคงไม่อะไรหรอกมันคงไม่อะไรแล้ววันเนี้ย เพราะว่าเหมือนเหมือนแบบอารมณ์ มันจะล่อมาให้ดูให้
ให้ครบเหรอ
มันถามเราไงว่าเรามีกลุ่มไหมอ่ะ
อ่าอ่า
เออ แล้วทีนี้มันก็ถามว่าเออเป็นอย่างพวกท่านจะเอายังไงต่อเนี่ยพวกข้าบอกไว้ข้าไม่เอายังไงต่อ คือถ้าเขามาเขามายิงข้ายิงเขาข้าก็ยิงพวกเขาอย่างเงี้ยคำที่พวกพูดไปอ่ะ
อ่า
เออ
เมื่อกี้ยิงไม่ทันแล้วข้าไปยิงใครไม่รู้น่าจะกลุ่มมันแหละยืนอยู่ข้างข้า
ใช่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 กลุ่มมันหมดเลยพวกใส่หัวเออ
ใช่ไหมเพราะว่ามันล้อมอยู่แล้ว
ใช่ตอนแรกมันจะยิงมันจะยิงข้าไอ้นายหญิงอ่ะ
อ่า
มันข้าก็เลยว่า ไอ้ไอ้มัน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 เห็นท่านยิงไงมันคือมันอุกอาจนะยิงในเมือง
อ่า
เห็นมันไหมไอ้ไอ้น่ะไอ้นั่นแหละมันมันขี่ม้ากลับมายิงท่าน
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วพวกเนี้ยเขาก็อยู่เนี่ยเขารอดูไงว่าเออพวกเราจะมาหรือเปล่าเนี่ยแต่มันรู้เรามาวาเลนไทน์วะเนี่ย
อ่า แม่งรู้ด้วย
มันดูจอแก้วเหรอ
<laughs> มันดูจอแก้ว มันรู้อยู่แล้วไม่งั้นมันไม่มารอหรอก
โอ้ อืมแล้วมันก็ตี ตีเนียนว่าอันนั้นอันนี้นะเราก็เนียนไปอะเราก็ต้อง มันก็คิดอยู่นะว่าเขาข้าว่ามันคิดว่าเราไม่รู้หรอกมั้ง ว่ามันคือใคร บี เอส น่ะเห็น บี เอส อยู่ แต่ไอหานั่นใช้นามแฝงว่ะ
ค่ะ แป๊บหนึ่งท่านแป๊บหนึ่งท่านข้าคุยกับโจนาก่อน
ได้ได้ได้ มีกี่คนวะสเปลอะ จอนจอน ข้างบนข้างบนข้างบน เออพวกมันยังอยู่คนหนึ่งอะอยู่ข้างอยู่กับหมออะ
ไม่เป็นไรหรอกข้าไม่ได้ซีเรียส
แต่ พวกนี้เขาไม่อันนั้นนะเขาก็
เขาก็ไม่ยุ่งกับเรานะ
ใช่เขาไม่ได้อยู่กับเรา
เราก็คุยเขาคุยดีมากเขาคุยดีกว่าเยอะ
เห็นหรือเปล่ามันมาแล้วเนี่ยใช่ไหม
แล้วไอ้ไอ้นั่นน่ะเห็นไหมไอ้ตัวเล็กๆที่มันใส่เกราะเขียวอะนั่นแหละไอ้นั่นแหละคอปเปอร์ ข้าว่าอยู่มันไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาไงมันถอดหมวกมันใส่มามันรีบเลย
โอ้เอ้ยไม่ใจนี่หว่า
ไม่ใจนี่ว่าแบบตรงๆกันก็ได้
อ่า อ่า
รีบทำแก๊งนะข้าใจร้อนละ
อ่านี่ฮะเดี๋ยว
ใช่เขาว่าอยู่
ข้า ไอ้
พร้อมไหมล่ะพร้อมบวกพวกมันไหมล่ะ
โจนามาแล้วโจ
ไม่เราเรา
พวกโจนาพวกบิยอนอ่ะโจนาบิยอนเขาพร้อมอยู่แล้ว
เราก็ไม่ได้แบบ เราอยากจะไปบวกเขานี่ไงนี่ไงตำรวจมาแล้ว
นะ
sheriff มาแล้วเนี่ยโอ้โหมาตัดช้าอย่างกับหนังไทย
เออ ดูละครไทยมากไปหรือเปล่าเนี่ยพวกคนที่เนี่ย
เห็นเลย นี่ไงตามหาเราข้างบนแล้วเนี่ย
เออนี่ไงไปลองไปถามเขาดิ
พวกมันอยู่ตรงนี้พวกมันอยู่โรงม้าเนี่ยเต็มเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ยข้าดู
คนอื่นเขาไม่ค่อยยุ่งหรอกจริง
ใช่
เนี่ยอยู่โรงม้าเนี่ย
แป๊บนึงนะข้าคุย
ใช่พวกมันไหมน่ะ
ข้าคุยนกก่อน
ใช่ไม่เป็นไรปล่อยเถอะ ทำไมไม่ต้องไปชี้หรอกเดี๋ยว พอขึ้นแก๊งพอขึ้นแก๊งเสร็จปุ๊บข้าจะทำไอ้นี่ ข้าจะทำลูกซองก่อนอย่างแรก
เป็นจริง
แต่แก๊งเขาคุยดีนะแก๊งเขาคุยดีมาก
ใช่แก๊งเขาคุยดีมิดไอ้นั่นน่ะมันมา มันก็มายืนข้างเรานะให้มันยิงเราเสร็จละเห็นไหมมันยิงแอลแล้วมันก็มายืนข้างเรานะ
ๆเออใช่
มันก็เนียนมันคิดว่าเราไม่เห็นไง ข้าจำชื่อมันได้ชื่อแฝงมันกู๊ดบอยอ่ะ ที่ข้าพิมพ์บอกในดีซีนอกเห็นไหม นั่นแหละไอ้นี่แหละ
แต่ข้าก็แสดงเจตนาเจตนาจำนงเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะว่าข้าจะเอาคืนแน่นอน
ใช่ใช่ มันก็คิดว่าเราจะเก่าพอตัวมั้ง
เดี๋ยว
ข้า
<laughs>
เดี๋ยว
เพิ่งมาใหม่แต่ขอเวลาข้าหน่อย
แต่ที่ไหน
เออเดี๋ยวรอไล่ลูกซองก่อนเดี๋ยวเจอกัน
ที่ไหนได้เราเนี่ย
ไปหาเมื่อกี้ยังไม่ทันตั้งตัวแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นมัน
โอ้โหแม่งใช่มัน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 นั่นแหละแล้วพวกพวกมันเห็นไหมพวกมันที่แฝงตัวอยู่ทุกจุดเลยอะ
เออแม่ง อ่าแล้วมันรู้ได้ไงว่าเป็นข้ามันน่าจะขับรถมาแล้ว
อยู่ร้านเสื้อผ้าก็มี
ขับรถมันเอ้ยมันน่าจะขี่ม้ามาแล้วกดไอเนี่ยทำมือขวาดูชื่ออะ
ใช่ทำมือขวาดูชื่อแล้วก่อนเลยู
แล้วมันน่าจะด มันน่าจะดูในจอแก้วของท่านอ่ะ
ใช่ใช่นี่ sheriff มาแล้วเนี่ย
เออแต่มันมันดูผิดมันดูผิด
sheriff มาแล้วเนี่ยโอ้ยเวียน
ฮะ
เจลิฟช่วยอะไรไม่ได้หรอก
นะ ใช่ช่วยอะไรไม่ได้เลยช้าที่ไป
เออ แม่งขี่ม้ามาไอ้ใส่เลยใช่ไหม
ไปตามหาเราอยู่เนี่ย ลูกซองแฝดอะ
มีคนมามีคนมา
เปิดลำคอเปิดลำคอลำคอสามวะ
เอาไปขอซ้ำเลยละ
เออ คือมันอะไรวะเนี่ย ข้างล่างเขาถามหาเขาถามเรื่องกันอยู่นะ
ใช่ไหม
เฮ้ยลินลินนะไปคุยกับลินลินก่อนไปลินลินพวกอยู่
อ่ะเดี๋ยวเราเข้าลงไป
มีอยู่สองอย่างอะถ้าไม่ทำแก๊งข้าจะไปเป็นตำรวจข้าจะล่าพวกมัน
อ่าข้าทำแก๊งแล้วนี่เนี่ยเอ้ย วันนี้พวกโจนากับบิยอนเขายังไม่เข้ามาสามคนนั้นนะเขาเขาเขาพร้อมบอกอยู่แล้วเขาบอกข้าแล้ว ตั้งแต่เรื่องของดัตแล้ว เขาบอกว่าชวนดัตมาด้วยเขาดัตบอกว่ามีปัญหากับแก๊งนี้อยู่ไงเขาเลยยังไม่อยากเข้า แล้วข้าไปบอกพวกบิยอนอ่ะเขาเลยบอกว่ามาได้เลยข้าพร้อมบวกอยู่แล้วเขาบอกนะ ยังไงท่าน
มีคนปีนมา
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง ท็อปเปอร์ท็อปเปอร์ท็อปเปอร์อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่ง นั่งคุยเลยนั่งคุยเลย ท่านบิยอนหรือเปล่านะ
ไหนอะ
ผ้าคลุมอ่ะสีน้ำตาล
เอ๊ะใช่เปล่า
มันถอดเสื้อแล้วมันถอดเสื้อแล้วมันถอดเสื้อแล้วไอ้ท็อปเปอร์ เราก็เนียนไปนะเนียนไปนะ
มีน้ำมะเขือเทศป่ะข้าขอสักแก้วดิ
เฮ้ยไม่มีเลยว่ะท่านโจ มีแต่ขนมปัง มันขึ้นมาแล้ว
เว้นกัน
ได้ไหม
เราไม่ต้องบอกว่ามันเป็นใคร วิ่งไปไหนแล้ววะ
ใช่ป่ะเพื่อนท่านป่ะข้าเห็นตั้งแต่ตอนอยู่ไร่แล้วนะ
มันไล่มาไปแล้วมาแล้วมาแล้วมามามา ใส่หน้ากากมาด้วยไปเฮียจะปล้นเราวะ
ปืนเพียบ
อยู่มันมันมัน
ปืนเพียบ
มันมา มันมามันมาใส่หน้ากากขึ้นมาเมื่อกี้
ไปท่าน
ไม่ก็ปืนเพียบ
โอ้ไปท่านชัชชาติแข็งแรงดีนี่ ไปท่านชัชชาติแข็งแรงดีนี่ ลมพัดไม่ล้มคิดดู
ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะเขาบอกเลยโดนศึกศึกสองด้านนะขวากับซ้ายนะ
ใช่ใช่
ระเบียงเนี่ย
แล้วมาแล้วปล้นเราแล้วเนี่ย ปล่อยมันไป อ้าวสวัสดีท่าน
ท่านมาทำอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้อะถ้าถ้ารอสหายอยู่อะท่านทำอะไรด้วย
ทำไมท่านต้องมารอตรงนี้ด้วยล่ะ
อ๋อข้า
มันดูน่าสงสัย
ข้ารอไอ้นี่แหละข้ารอเพื่อนข้าแหละ
อืมแล้วต้องมารอข้างบนด้วยเหรอท่าน
เขาขอเขาขอเขาขอเวลาเนี่ย
ใช่พอดีเขาเหม่อ
โอ้โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้เขายิงกันบนหลังคา
บ้าเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เขายิงกันบนหลังคา
ท่านเห็นหรือเปล่า เฮ้ยข้างบนนั้นท่านเห็นหรือเปล่าคนยิงกันอ่ะ
ใครวะนะ ใครอะ <laughs> โหดแท้วะคือไปยิงกันบนหลังคา
ไอ้ท็อปเปอร์หรือเปล่า
ท็อปเปอร์ ใครคือท็อปเปอร์ท่าน
อี เขาไปยิงเขาไปอยู่ไหนอะ
ใครคือท็อปเปอร์ท่าน
นี่อยู่ข้างบนนะเห็นหรือเปล่ามันยิงกันตะกี้อ่ะ
เอ้าเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
เจ้าเห็นหรือเปล่า
เห็นเห็นอยู่ท่าน
ข้าข้าข้าเห็น
ถ้ามันรออะไรไม่รอข้างล่างล่ะตรงนี้มันเดี๋ยว ตำรวจมาก็จะสงสัยนะท่านมายืนอะไรแถวเนี้ย
ไม่เป็นไรท่าน
อืม
เดี๋ยวพวกข้าเข้าไปแล้วท่าน
รีบลงแล้วกันเดี๋ยวตำรวจมา
ได้ครับ
โอเคท่านขอบคุณ
ขอบคุณครับ
บี เอส บี เอส ฮัลโหล บี เอสบี
อ่ะ
เอส
ไม่ไม่ใช่เขาใช่ไหม
ไม่ไม่ท็อปท็อปเปอร์มันมันชื่อกู๊ดกู๊ดกู๊ดบอย
ท่านเห็นท่านเห็นท่านเห็นหลังคาตรงข้ามปะ
อ่า
ไปได้นะ
ไป
ที่ที่จริงเมื่อกี้มันขึ้นมาแล้ว
อันไหน ใช่ใช่
แต่มันเจอเราสามคนมันใส่หน้ากากขึ้นมาแล้ว
ท่านดูข้านะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วแหละมัน <laughs> อุ๊ย